กินยังไงมันแซ่บหมอ
ต้องกัดเนาะ
เป็นหน้าตา
โอ้ยแม่งสูงเขา
แต่กี้มันคือดังไง
นี่กำลังกินอยู่นี่
<laughs> วิธีกินแอปเปิลให้อร่อยครับ ดูวิธีการเคี้ยวครับ หน้าตาอร่อย แต่เหมือนเขาซีเรียสมาก
แม่ก็ได้ สัตว์เอ้ย
ได้เลย
เก่งมาเป็นเรื่อง
ได้เรื่องยังครับ
บ่เห็นงานไฟแม่
เป็นยังครับ
แม่สิฆ่าแล้วเนาะ
อีหยังเต็มเฮียนครับ โตยังขึ้นเฮียนครับ
หมด
หมดขึ้นเฮียนครับ
แม่บอกสิใจสิ รักไปเล่นเกมถือค้อนสำบาด ห่างเอ้ย
พอมึงขาย คันเขียวครับ เจ็บเขียวครับ ปวดเขียวครับ กินบักแอปเปิลหน่วยครับ ซื้อมาจากตลาดครับ
ตลาดสด
มีแต่มดครับ
ฮู้บ่ครับ อยู่ไส บ่แม่นม่วงเลย
บ้านเฮาครับ
ไปยิบเก่า <laughs>
โอ้โหครับ เสียวฟันครับ ดูครับ เบิ่งเขี้ยวของเขาครับ ครับ ครับ แอปเปิลอย่างอร่อยเลยครับ
โอ้
พรุ่งนี้พี่นัทจะสายเปย์ไหมครับ
ไม่รู้
อยากให้พี่นัทเปย์กี่บาทครับ
800
เปย์บักโอมนะครับ เปย์บักโอมอะ
2 บาท
เปย์บักติ๊ก
เอาไป 5 บาทพอ
<laughs> ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกับช่อง
โมโน
ยิ้มยิ้ม แค่นี้นะครับ กดติดตามด้วยครับ แอปเปิลอร่อย